อ่ะสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องมากินข้าวแลงนำกัน คั่วซี้นหมูใส่ผักกาดพ่อแม่พี่น้องกินกับข้าวเจ้ามื้อนี้ มามามา เอฟซี อยู่ไกลอยู่ไกล <coughs> โอ้ยเข้ามาหลายด้วยได้พ่อแม่พี่น้อง ขอโทษหลายๆเด้อ ยังบ่เซาอยู่พ่อแม่พี่น้อง ยากองกองกองอยู่ซื้อมาเนี่ย
สบายดีสวัสดีพี่น้อง มากินข้าวพี่น้อง กินข้าวเจ้ากับขัวผัก น้ำแจ่วน้ำจิ้ม อื้อ น้ำแจ่ว
ก็จะผายมันที่มันเดิน
ขัวผัก กินกับข้าวเจ้าตอนแลง แซ่บไหมพี่น้อง อืม
ข้าวก็ฮ้อนๆ
ขัวก็ฮอด
<laughs> คั่วก็ฮ้อน
มาเด้อพี่น้องมาเด้อเดือดร้อนเด้อ ชูกูชูคนหมู่คู่ อยู่ไกลอยู่ไกลมากินนำกัน ลูกๆหลานๆแต่ละคน อืมเฮียบ่
หนาวพ่อแม่พี่น้องมันลม อยู่รัฐอินเดียนาหนาวด้วยมีลมนำพ่อแม่พี่น้องคืนนี้ลมบักแห้งๆเนาะ
จะหลงเบิด
กระบอกกระเบ็ดคว่ำเบิดตามทางค่ะ
คืออยากกินข้าวเจ้าใหม่ๆอยู่เนาะ ข้าวเจ้าใหม่อยู่
หอมหอมเนาะ
อืม ข้าวใหม่มันหอมเนาะ มิดโอสวยอยู่
นี่แหละข้าวใหม่ปลามัน
อยากกินข้าวเจ้าแดงอะ
โอ้ยกินขั้วจักจั่นพ่อแม่พี่น้องเลย เห็น เอฟ ซี เพิ่น ไปติดติ๊กจันเนี่ย
YouTube
YouTube ไปติดติ๊กจัน ไปงมปลาข้อมันอย่างโอ้ย คืออยากนำใจจอย กินน้ำลายออกๆอยู่ <laughs> เห็นเบาเท้าเล่าแกงกัน เฮ็ดบดใส่ไข่มดแดงก็โอ้ยก็แห้งยากนำอีกบัดนี้ ใส่เฮ็ดบดใส่อัน ผักหวาน ติดตามอยู่เด้อบ่าวเท้าเด้อ
ก็จะเห็นเจ้า
เรากินเป็นแต่แซ่บเลยนะ
ตัวสองเนาะ
อืม ถ้าของแต่เราเห็นก็มีเด้
คนน้อยคนสองใหญ่เขาบ่มักบัง
เอากินเป็นแต่แซ่บแต่ได้แกงเห็ดบดนึงก็สุดยอดแล้วเนาะ <laughs> น้ำเยอะเพิ่นบ่
บ่
ยามนี้ฤดูเห็ดออกอยู่บ้านเราเนาะขึ้นโคกก็แย่ไข่มดแดงเก็บผักหวานตามตีนภู
ผู้เพชรบ่ให้อันเฮ็ดก้อยอันให้เบิ่งในเด้อว่าซั่น
ก้อยป่าบ่
อืมยังไอล่ะเอ้ย
หาจะหน้าก่อนวิทย์ไอจังหน่อยก่อน
กินข้าวคั่วกินปลาแดกบ่ได้อยู่ยังไอแห้งอยู่
อืม มื้อนั้นขน้อยกินด้วมะเขือโว้ย
<laughs> บ่ได้นอนเลย
ไอสักแดกๆเศร้าไอก่อนพ่อแม่พี่น้องติดตาม
ผู้เพชรเด้บอก
อืม เพิ่นสู้เลยเพิ่นอยู่ใส่คู่ไป
จักประเทศแล้วแล้วอยู่น้ำมันบ้านเฮานี่แหละ
ว่า
อืม
จะหน้าก็ยังก้อยให้เบิ่งเด้อ
ยังกินบ่ได้
ก้อยกินพร้อม
ยังกินบ่ได้เด้นี่ไอมันหนาว
<coughs> อืม เป็นไอขอโทษหลายๆพ่อแม่พี่น้อง
มันหนาวบางหนึ่งนี่นะมันหนาวบางหนึ่งเนี่ยก็เลยพากันไอคันคอจับๆอยู่เป็นพยาธิอันนี้ล่ะคุณแด้บิดไอพุ่นเด้อจะสิก้อยปลาปันกิน
<coughs> ยังกินแซ่บๆให้เบิ่งอีกเนาะ
ก้อยอยากสิเอิ้นมากินนำเดี๋ยวพากินในพักหญ้าในชวนกับท่านมี
<coughs> หมดใกล้
<laughs>
กันในความทางมากินน้ำกันรถแล้ว
พักกับท่านปงเพราะว่ามันยังหนาวอยู่
อืม
ท่านได้มีหยังในสวนน่ะมันมีพักจักก่อนเด้อสิกินแซ่บๆไปเบิ่งมากินน้ำกันนี่ล่ะสงสัยอยู่แถวนี่ล่ะ
อืมเห็นอยู่ใกล้หน่อยขับรถมากินน้ำกันรถถ่ายพ่อให้พี่ให้น้องเห็นหน้าเห็นหนวด <laughs> เป็นอย่างอยู่อย่างกินอย่าง
บ่มีแนวสิเฮ็ดพี่น้องก็เฮ็ดไปสิแหละตามภาษาผู้เฒ่าขอมาขอบใจที่ติดตามเด้อบ่ทุกผู้ทุกคนพี่น้องขอมาขอบใจได้หลายที่สนใจติดตามนำก็ได้บ่แม่นหยังดอกคันว่าพี่น้องเบิ่งก็ดีใจเนาะ
อืม
ดีใจ
มีผู้เบิ่งก็ดีใจเลยพอได้มีแห้งกินให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง
มีพี่น้องผู้นั้นทักมาผู้นี้ทักมาก็ดีใจเลยพี่น้องนะดีใจขนาด
<laughs> อืม
บ่มีหยังดอก คือว่าเฮาบ่ได้เห็นหน้ากันก็ยังเห็นอันความเว้ากันในนั้นในนี้ยังโอเคอยู่พี่น้อง
คือว่า คือคืออยู่ใกล้กันเนาะ
อยู่ใกล้ชิดกันก็ญาติพี่น้องนี่ล่ะญาติพี่น้องกัน
อืม
YouTube เฮานี่แหละ
ฮักแพงกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเกิดมาเป็นมนุษย์ชาติเดียว <laughs> ชาติหน้าจะสิเป็นจังได
ให้ถามเพิ่นอันหนาวบ่ทางบ้านเจ้าอันผู้เพชรหนาวบ่บ้านเจ้าทางบ้านนั่นป่านี่ยังหนาวอยู่ยังบ่ทันได้เกิดผักเกิดหญ้าซ้ำทันได้ปลูกหยังมันยังหนาวเดือนสามผู้ใดเดือนสี่ค่อยพุ่นสิได้ปลูกคือโดนอยู่
<laughs> น้ำแดงบุดดอกพักถึงพ่อแม่พี่น้อง
อันนี้เฮาปลูกเฮาเฮ็ดก้อยก็บ่มีผักกับบ่แซ่บ
เดินบ้านเจ้าขน้อยนี่มีฮอทดอกแค่บ่นะ
มีอันผักหอมเสริงบ่ผักอันกาดผักสลัดผักชีผักหอมเปราะบ่นั่นในสวนเจ้าของโอเค
หลาย
มันกำลังเริ่มเริ่มออกดูหั่นน่ะบ่ทันใหญ่มันใหญ่พุ่นน่ะจังสิอันเฮ็ดก้อยปลาปันกินเด้อน้องนุ่งเอ้ยลูกหลานเอ้ยเดี๋ยวนี้หันหนาวแบบนี้มันกับเฮ็ดหยังบ่ได้ <laughs> อยู่แต่ในนี่แหละออกแต่โรงงานก็มันอยู่ในเฮือนโลดล่ะรอติดตามยามจับมือจักหน่อยเด้อหลาเด้อเฮ็ดหยังแหน่บางเทื่อก็สิไปตึกปลาบางเทื่อก็สิบ่ไปละปีนี้จังไดบุตึกมาก็บ่กินเด้ปลาน่ะก็ยังอยู่
คือจะบ่ไปเลยปีนี้เมื่อยตึกมาก็บ่กินพ่อแม่พี่น้องยังเครื่องตู้อยู่
ขี้คร้านคั่ว
เจ็ดไปแดกเมียนนั่นก็ยากหรอก
ขี้คร้านคั่วตึกมามันขี้คร้านคั่ววันนี้เสียกินก็ขี้คร้านคั่ววันน่ะเอาปลาสำเร็จรูปที่เขาคั่วแล้วบ่ได้ต้องการ
สามคุสี่คุปลาแดกพ่อแม่พี่น้องปลาแดกปลากดคุหนึ่งปลาแดกปลาในคุหนึ่งปลาแดกปลาแคปปี้ก็คุหนึ่งโอ้บ่ได้ซื้อดอกพ่อแม่พี่น้องปลาแดกปลาตำ
เฮ็ดไปกินพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดวางนั้นแบ่งให้หมู่ให้คู่เนี่ยเป็นคุเป็นคุให้หมู่ก็บ่ได้เอาเงินเอาคำดอก <coughs>
มันไปอยู่รัฐอื่นที่มันบ่มีปลาเด้มันก็บ่ได้มีปลาแดกกินน่ะได้ซื้อเขากินน่ะแพงจังมาเฮ็ดไว้ตัวได้ปีมันก็บ่เป็นหยังดอกปลาแดก
อืม ปลาแดกปลากดหั่นหั่น
อัน
ไว้หมกกินเนาะแดงกับค่อมอยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง
ชื่ออิหยังบ่เริ่มชื่อแล้วอันโทที่อยู่มิวเยียมมันเนี่ยเบิ่งอยู่เด้อติดตามอยู่เด้อทางนั้นก็ได้เป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้องเด้อผู้เราอยู่มิวเยียมนะคนอีสานเฮาเนี่ย
อืม
เราอยู่มิวเยียมพอ
บ้านพี่เมืองน้องกัน
ติดตามอยู่พี่น้องติดตามเพิ่นคือกันอยู่คลิปเพิ่นนั้นลงกันนะกินนั่นกินนี่โอ้ยเป็นแต่แซ่บที่เพิ่นกินนะต้มหยังต้มต้มหยังก็ต้มแซ่บ
อืม
ต้มแซ่บเพิ่นออมไก่ก็เป็นแต่แซ่บผักหลายนั่นน่ะแซ่บ
อืม
แต่อยากนำยังวะ
ก็พี่น้องกันนี่แหล้วลาวไทยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยบ้านพ่อเฒ่าขน้อยก็อยู่อำเภอบ้านแพงพ่อเฒ่าหอม นามสกุลคือหอมสมบัติ รุ่นรุ่นพ่อรุ่นแม่คือสิตายหมดแล้วคือสิยังรุ่นเฮานี่แหละลูกหลานก็บ่จื้อแล้ว
เห็นนั่นน่ะอืมเห็นเพิ่นกินข้าวคนเดียวบ่มีลูกบ่เนาะเพราะเพิ่นอยู่มิวเยียมน่ะ
ยันกินคือเฮานี่ติเห็นลูกก็บ่อยู่นำนะ
บ่เห็นลูกบ่เห็นครอบครัวเพิ่นยังไงเป็นบ่าวเป็นสาวเบิดละ
อืม
ไปหาเงินทำงานบ่อนไผบ่อนมันน่ะน้อยก็มีสองคนก็บ่อยู่นำนี่เด้
มีแต่สองเท่านี่แหละ <coughs> บ่ว่าไปเด้พ่อแม่พี่น้องพ่อล่ะคนอยู่ในอเมริกา
เอาอีกบ่เอาอีกบ่ พอ
ลูกก็บ่ได้อยู่นำเขาใหญ่มากเขาก็ไปหากินเองคือนกคือหนูนี่ล่ะหากินไผกินมัน
กุมปากไผปากมันก็พอละ
อืม <coughs> ไปคือไปลิ้นน้ำหมู่วานนี่น่ะก็อยู่สองเท่าเขาล่ะ
ลูกก็บ่มี
อืม มีเขาบ่อยู่นำเนาะ
จมใส่กันงอแงงอแงอยู่
อืม
จักสิอยู่จั่งใดโตก็สองคนเพิ่นก็สองคน
ประเทศทำงานเฮ้บ่ได้ไปไสอีหลีได้พ่อแม่พี่น้องกันตั้งแต่มาทำงานตลอดบ่ได้ไปทางใดเท่าข้าวงานว่าซั่นซะ
ไปไสหัน
พ่อแม่พี่น้องก็คือกันนั่นแหละ
ทุกคนน่ะนะ
อืม
มันพยายามบ้านเนาะก็ไกลโพดขี่ยนต์ไปมันต้องเช่าสี่ชั่วโมงพี่น้องบ่อยากไปหั่นมากับบ้านเมื่อดีบ่ดีไข้หนาวมากสุขภาพบ่ดี
โอ้ยอิ่มพ่อแม่พี่น้องจักนาทีละสิบสามก็กินมะกล้วยจังหน่อยก่อน
พยายามดาวยามไทยก็นี่ไปมาน่ะก็ป่วยบ่ดีเนาะครับโนว่าเจ็บไข้นี่นะมาอากาศมันเปลี่ยนแปลงก็สิไปบ่อยากไปไสหั้นนะอากาศบ่คือกันมันมาพี่เป็นแนวหนึ่งอยู่พุ่นเป็นแนวหนึ่งหั้นนะมันก็เจ็บไข้บ่มานะมันก็บ่ค่อยอยู่ดีนะแนวนั้นนะ
มะกล้วยเขามาขายในตลาดเบิดเบิดพ่อแม่พี่น้องคนกินก็ตั้งกินกินเลยเนาะส่วนหลายคนดำพวกกรีดพวกกรีดน่ะนะกินขนาดเขาก็
พวกนี้สิบ่กินตัวเองก็กินมื้อ
อืม
บ่ได้กินกล้วยมันก็บ่คักยามมื้อเช้าก็อาหารว่าง
อืม
ยามมื้อเช้าก็เป็นอาหารว่างได้ค่ะ
บางเทื่อก็จนเกลี้ยงในตลาดพ่อแม่พี่น้อง
ขาดตลาด
อืมไข่คือกัน
ของขาดตลาดอยู่เดี๋ยวนี้นะยังก็ขาดอยู่
ซี้นคือกันบางเทื่อก็จนเบิดซี้นงัวซี้นหมูซี้นหยังคือกันโอ้ตัวขายเป็นมันก็รวยแต่ว่า
ว่าจังได๋เสียแท็กนี่
อืม
โอ้ยำบักเผ็ดเผ็ด
นั่น <laughs> ซื่นแต่นอนเด้
บักเผ็ดเจ้าของเองปลูกนี่มันเผ็ดคัก
คิดถึงพี่ถึงน้องคือกันเด้อผู้ที่เบิ่งก็แต่ว่าบ่คิดได้พ่อแม่พี่น้องคิดคือกันแต่พวกท่านเห็นขน้อยขน้อยเป็นพวกท่าน <laughs> ชีวิตคนเราหากินเช้าค่ำคือนกคือหนูนี่แหละตื่นมื้อเช้าเห็นหน้าจังว่ายัง
อืมอิ่มละ เบิ่งดูไอเนี่ยเฮ็ดกินก้อยปลาได้ว่า
ยังไออยู่เลยพ่อแม่พี่น้อง
ไอคอกๆอยู่
อืมปิดนานเศร้าขนาดหน่อยนะโอเคจบคลิปอืม
เขากันย่างนี่นะหุงสามเจาะกับบ่เบิดโอเคเนาะพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้แน่ขอบมุกขอบใจที่ติดตามผู้ใดกันทุกผู้ทุกคนเบิดทุกผู้ทุกคนผู้น้อยผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ลูกๆหลานๆเบิดทุกผู้ทุกคนขอบมุกขอบใจ